สวัสดีครับผม ช่างแม็กครับ วันนี้จะไปตัดผม เอาให้พี่ท่านหนึ่งนะครับ เขาเคยเป็น ช่างซ่อมทีวี ช่าง อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ว่าเขาได้ เกิด เจ็บป่วยลงนะครับ เขาเป็น อัมพฤกษ์ ก็เลยจะไปช่วยตัดผมฟรีให้เขานะครับ ถ้าว่า บ้านใด มีผู้ป่วย ในเขตอำเภอสทิงพระนะครับ จะให้ไปช่วยตัดผม ก็ยินดีนะครับ ฟรีครับ จะบริการให้ถึงที่ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์ก็ไปกันเลยครับผม ครับตอนนี้ก็ได้มาถึง ที่บ้านของพี่เขาแล้วนะครับ ก็จะ ตัดผมให้พี่เขานะครับ อ้าว
ไม่ออกเป็น
อ้าว อดีตเขาเคยเป็นช่างซ่อมทีวีที่มีฝีมือมากครับ ระดับขั้นเทพก็ว่าได้ แต่ว่าเขาได้ ป่วยลงนะครับ ก็เลย จะตัดผมให้เขานะครับวันนี้
แฟนเตอร์
ดูดูนะครับพี่นะครับ เรื่องซ่อมทีวีครับไม่มีใคร แถวย่านนี้ไม่มีใครเก่งเกินเขาครับ ไม่ว่าจะทีวี มีปัญหาอย่างไรเขาสามารถแก้ไขปัญหาได้หมดครับ บางครั้งไปซ่อมร้านร้านอื่น ทำไม่ได้แต่มา ร้านของพี่ดันนะครับ แกสามารถทำได้หมดครับ แต่ว่า แกได้ป่วยลงครับ แต่ว่าตอนนี้อาการแกก็ดีขึ้นเมื่อก่อนแก ผอมครับแต่ว่า ตอนนี้อาการแกก็ดีขึ้นครับ ทางครอบครัวก็ได้ดูแลแกเป็นอย่างดี
นี่เป็นกระตุ้นก่อนนะไม่กระตุ้นก่อนเสีย
เมื่อก่อนครับเรื่องทีวีไว้ใจแกครับไม่ว่าใกล้ไกล ลูกค้ามาซ่อมกับร้านแกเยอะเต็มไปหมดครับ ตอนนี้ ก็ได้ลูกชายมาสานต่อครับ ที่ร้าน ผมก็ซ่อมดีมากครับลูกชาย ถ้าสนใจก็มาซ่อมได้นะครับ ร้านของน้องโอ๊ตครับ ราคาก็คิดไม่แพงครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเมื่อก่อนนะครับ แกพี่ดันสามารถซ่อมได้หมด ร้านไหนซ่อมไม่ได้มาหาแก จะซ่อมได้หมดครับ ทางครอบครัวก็ได้ดูแลแกเป็นอย่างดีครับ ตอนนี้แกก็ได้ล้มป่วยลงประมาณ ห้าหกปีได้แล้วครับ จันจันเปิดนะครับพี่นะ บ้านใดที่มีผู้ป่วย เป็นโรคมะเร็งหรือว่าผู้ป่วยคนชรา หรือว่าผู้ป่วยติดเตียงจะให้ช่วย ไปตัดให้ก็ยินดีนะครับบริการถึงที่บริการให้ฟรีครับ แต่ว่าขอเป็นวันวันพุธนะครับเพราะว่า วันอื่นช่าง ไม่ค่อยมีเวลาครับวันพุธ จะปิดร้านก็เลยสามารถบริการให้ได้ครับ อ้าวดูครับดูดูผมผมผมขนวันไหนนะครับไปนั่ง เอาเลยนะเลยนะครับ
เลยหน้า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 
เออเลยเลยครับนะดูครับผมนะครับ
ผมแกเลยนะ
ครับครับครับ
อืม
แกเป็นช่างที่ว่า
เลยหน้าเลยหน้า
คนรู้จักกันไปทั่วครับ เขามาซ่อมกัน บริเวณ ใกล้ๆบริเวณไกลๆก็เขามา ใช้บริการแกกันเยอะแยะครับ ตอนที่ว่าแกปกติ ถ้าผมยาวก็บอกนะครับเดี๋ยวไปบริการให้ครับผม อ่าออกมาครับผมครับ
เลยไหม
มาเลยครับพี่ อ้าวโอเคครับผม
ขอบคุณนะแม่กับมา
ครับ ขอบคุณครับ ครับครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บ้านใดที่มีผู้ป่วยก็ สามารถ ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับผม